แม่งเอ้ยแบงค์นี้แม่งโอ้โห ไม่มีใจเลยว่ะแม่งกูก็จะแย่ฟังปากผมชัดๆนะครับพักชำระหนี้ครับไม่ได้ยกหนี้ไม่ได้ยกดอกเบี้ยครับในช่วงที่เกิดวิกฤตสิ่งที่สำคัญที่สุดของธุรกิจหรือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของคุณคือสภาพคล่องจริงไม่จริงในเมื่อวันนี้รายได้มันลดลงมากให้คุณมีกระแสเงินสดเป็นบวกก่อน งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาทำวิเคราะห์สั้นๆดีกว่าว่าคนที่เป็นลูกหนี้ออมสินอยู่เนี่ยนะฮะในช่วง3เดือนเนี่ยที่เขาบอกว่าพักชำระหนี้เงินต้นบวกดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา3เดือนแบบอัตโนมัตินี่มันคือเรื่องอะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่ามันดีจริงเปล่าคุณเชื่อไหมครับผมเนี่ยก็เป็นหนี้หลายธนาคารอยู่ โครงการเราก็กู้หลายธนาคารอยู่ส่วนตัวก็ยังมีกู้หลายธนาคารอยู่ผมนะฮะพยายามเข้าใจเลยว่าเขียนไปเขียนเรื่องนะฮะว่าเอ้ยเราได้รับผลกระทบ1 2 3 4คนที่เป็นโคชชิ่งผมหรือว่าเป็นคนที่หลังไมค์มาหาผมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาส่งเอกสารถ่ายรูปตลาดนัดที่ลงไปไม่ได้นะฮะว่าตอนนี้เขาให้ปิดอ่ะขายเฉพาะของกินเท่านั้นใช่ป่ะเขียนรายละเอียดส่งมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วยังไม่ได้รับการอนุมัติอะไรทั้งสิ้นแบงก์บางแบงก์บอกว่าถ้าไม่จ่ายทำเรื่องผ่อนผันได้แต่ติดเครดิตบูโรคุณพระคุณเจ้าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณยกเลิกเก็บเฉพาะดอกเบี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่หรอกช่วยน้อยมากแต่ออมสินนโยบายเขาคือพักชำระหนี้เงินต้นบวกดอกเบี้ยที่สำคัญที่แตกต่างคืออะไรรู้ป่ะฮะ อัตโนมัติครับคำว่าอัตโนมัติคือคุณไม่ต้องออกกรอกเอกสารอะไรเลยถ้าเกิดคุณอยู่ในสิทธิ์เงื่อนไขตามที่ผมจะบอกตอนนี้นะคือมันเข้าใจคนที่แบบเจอสภาวะจริงๆอ่ะต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าอันนี้เป็นนโยบายที่ออกมาเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเกิดสภาพคล่องก่อนและยิ่งคนที่ไม่มี mindset ทางด้านการเงินคือกู้หนี้มาใช้หนี้นั่นคือจบคำถามที่บอกว่าดอกเบี้ยยังเดินอยู่ใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับดอกเบี้ยยังเดินอยู่ครับฟังปากผมชัดๆนะครับพักชำระหนี้ครับไม่ได้ยกหนี้ไม่ได้ยกดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยคุณอยู่3เดือนนั่นคือสิ่งที่เขาควรจะได้รับตามสัญญาถูกไหมครับ แต่เขาพักชำระในช่วงที่เราฝืดเคืองติดขัดผมว่านี่คือหัวใจหลักและคีย์หลักมากกว่าครับคุณฟังครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจครับว่าเป็นหนี้ยังไงก็ต้องใช้ครับ แต่แค่เขาพักชำระหนี้เนี่ย มันคือสุดยอดในช่วงที่เราไม่สามารถ ทำรายได้ได้เท่าเดิมนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าธนาคารนะครับกำไรของเขาคือดอกเบี้ยครับคือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจคุณจะรู้เลยครับว่าปีนี้ 18,000 ล้านที่เขาควรจะได้เนี่ย ไม่ได้เนี่ยนะฮะมันมีผลกระทบ พอสมควรเลยนะฮะมีผลกระทบกับผู้ถือหุ้นพอสมควรเลยนะฮะ แต่อี 18,000 ล้านเนี่ยเขาค่อยไปเก็บตามที่หลัง ซึ่งใครจบสัญญาบางคนบ้าน30 ปีต้องไปเก็บอีก30 ปีข้างหน้าฮะคุณผู้ฟังครับ ผมถือว่าเขาใจพอสมควรถ้าเกิดคุณเข้าใจเนี่ยนะคุณจะขอบคุณธนาคารเขามาก แล้วอีกคีย์หนึ่งที่ผมชอบคือไม่ต้องทำเอกสารครับให้คุณแค่ตรงนะครับตามเงื่อนไขเขาสามารถเข้าระบบของเขาเนี่ยอัตโนมัติพักชำระหนี้และดอกเบี้ยอัตโนมัติครับ3 เดือนนี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนไหนนะครับอันที่1คือเริ่มต้นตั้งแต่เดือน1 เมษายนถึง30 มิถุนายนนะฮะบางคนบอกว่ายังตัดอยู่เลยที่ตัดเนี่ยคือตัดเงินอัตโนมัติก่อนวันที่1 เมษายนครับเขาเริ่มตั้งแต่วันที่1 เมษายนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก่อนจะไปด่าเขาเนี่ยดูก่อนนะพักก่อนลูกนะฮะดูก่อนพอตัดเงินคุณเดือนมีนาคุณโวยวายก่อนเลยอันดับแรก ใจเย็นๆนะฮะดูก่อนประเด็นต่อไปคนที่นะครับเข้าร่วมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นสินเชื่อเคหะสินเชื่อบ้านเงินต้นคงเหลือไม่เกิน3 ล้านบาทมีสิทธิ์เข้าเงื่อนไขนี้ไม่ต้องยื่นเอกสารไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอันนี้อันที่2นะฮะถ้าเกิดคนที่เป็น SME สินเชื่อธุรกิจนะฮะ SME ต้องมีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน20 ล้านสามารถเข้า พักชำระหนี้เงินต้นบวกดอกเบี้ยอัตโนมัติ3 เดือนอันที่4ต้องไม่ใช่ NPL ไม่ใช่แล้วก็ไม่เคยค้างชำระเกิน90 วัน โอเคเงื่อนไขประมาณนี้ฮะสามารถ เข้าโครงการพักชำระหนี้เงินต้นบวกดอกเบี้ย ได้ทันทีโดยอัตโนมัติครับนี่คือความเจ๋งฮะถ้าเกิดนะแบงก์อื่นใช้ standard นี้เป็นมาตรฐานและช่วยกันผมเห็นวิดีโอของคนหนึ่งนะฮะ เขาก็บอกว่านี่ก็ต้องใช้นู่นนั่นก็กลัวโควิดเหมือนกันนะ แต่ก็กลัวไม่มีแดกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหก็สะท้อนนะฮะต้องบอกก่อนนะว่าแบงก์อื่นเขาไม่ได้ผิดอะไรนะฮะเขาแค่ทำตามสัญญาของเราเฉยๆแต่ ผมแค่รู้สึกว่าออมสินนาทีนี้ได้ใจจริงๆบัตรเครดิตธนาคารออมสินปกติบัตรเครดิตจ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ 10% ฮะปกติสำหรับธนาคารออมสินและคนที่ใช้บัตรเครดิตธนาคารออมสินอยู่ปี 63 กับ 64 ครับคุณจ่ายขั้นต่ำนะครับเหลือแค่ 5% ครับถามว่าดอกเบี้ยยังคิดเท่าเดิมไหมเท่าเดิมครับยิ่งเจ็บไหมดอกเบี้ยเยอะยิ่งเจ็บครับจ่ายน้อยยิ่งเจ็บครับแต่อย่างที่ผมบอกนะ ทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตของเราสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรกระแสเงินสดครับสมมุตินะฮะเป็นหนี้10,000นะครับ จ่ายขั้นต่ำ 10% 1,000 บาทคุณจะเหลือแค่500 บาท2ปีนะ ปี63กับปี64ยิ่งคุณจ่ายต่อเดือนน้อยจะยิ่งเพิ่มกระแสเงินสดในกระเป๋าคุณแล้วถ้าเกิดมันเป็นบวกคุณจะได้ไม่ต้องกู้หนี้ใช้หนี้ก่อนจะไปด่าเขาเนี่ยดอกเบี้ยยังคิดนู่นเนี่ยใช่เขาทำธุรกิจเขาไม่ได้ทำมูลนิธิ แต่เขาทำให้คุณมีกระแสเงินสดดีแล้วปี65ขอจ่ายขั้นต่ำขยับขึ้นมาอีก 3% เป็น 8% ปี66ครับ กลับมาที่ 10% เหมือนเดิมให้คุณเริ่มปรับสภาพชีวิตและธุรกิจคุณได้ก่อนแล้วคุณค่อยกลับมาจ่ายที่ 10% อันนี้จบเรื่องบัตรเครดิตนะที่ผมบอกว่ามีอีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบของธนาคารออมสินคืออะไรรู้ป่ะฮะตรงเนี้ยนะฮะที่พักชำระเนี่ย แล้วไปจ่ายตอนไหน ไปจ่ายตอนท้ายสัญญาอีก3เดือนผมชอบคำพูดผู้บริหารมากเลยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดถึงตอนท้ายสัญญาแล้วยังไม่มีเงินจ่ายอีกจะทำโลนแล้วก็ขยายไปได้อีกก็ได้เหมือนกันจะทำเป็นวงเงินกู้ใหม่อีกทีแล้วก็ขยายไปอีกให้มันผ่อนต่อเดือนน้อยลงแต่ขยายอีก3เดือนเนี่ยออกไปอีกเนี่ยให้ซอยงวดเนี่ยเพิ่มอีกก็ได้เหมือนกันสิ่งนี้สำคัญที่สุดคุณต้องเข้าใจนะฮะว่าทั้งหมดนี้เป็นหนี้ก็ต้องใช้แต่ว่าถ้าเกิดใช้ไม่ไหวก็ต้องเจรจาถ้าเกิดคุณนะครับ ไม่ได้เป็นลูกหนี้ออมสินคุณก็ต้องทำตามมาตรการแบงค์เขาอย่าโวยวายเพราะการที่คุณโวยวายเนี่ยนะฮะนอกจากคุณเสียสุขภาพจิตแล้วเนี่ย คนรอบตัวคุณก็จะเสียสุขภาพจิตเช่นกันถามว่าผู้บริหารธนาคารอื่นเนี่ยนะฮะ เขาได้ยินในสิ่งที่คุณพูดหรือเปล่าแม่งเอ้ยแบงค์นี้แม่งโอ้โห ไม่มีใจเลยว่ะแม่งกูก็จะแย่ ถามว่าผู้บริหารธนาคารได้ยินไหมฮะไม่ได้ยินครับใครได้ยินครับคนแรกคือตัวคุณเองได้ยินฮะพอตัวคุณเองได้ยินพลังงานลบมาคุณจะเห็นความเป็นไปไม่ได้ในชีวิตทันทีปรับมุมมองฮะแล้วก็ทำตามเงื่อนไขแล้วก็สู้จนกว่าจะได้ลด หรือสู้จนกว่าจะได้พักไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ฮะอย่าเอาอารมณ์โกรธเกลียดโมโหหงุดหงิด มาเป็นหอกทิ่มแทงหัวใจ คนในบ้าน